ผู้บัญชาการทหารเรือสั่งจัดเตรียมโรงพยาบาล สถานที่กักตัวในพื้นที่กองทัพเรือทั่วประเทศ กองทัพเรือให้กรมการแพทย์ทหารเรือจัดเตรียมโรงพยาบาลหลักคือโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าและโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์สำหรับตรวจวินิจฉัยและรับผู้ป่วยที่มีอาการหนักเตรียมโรงพยาบาลเฉพาะโรคสองแห่งคือโรงพยาบาลทหารเรือกรุงเทพและโรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์สำหรับผู้ป่วยที่ไม่แสดงอาการพร้อมให้หน่วยกองทัพเรือในพื้นที่ต่างๆจัดพื้นที่ควบคุมเพื่อเฝ้าระวังและสนับสนุนกระทรวงสาธารณสุขในกรณีที่มีผู้ป่วยเป็นจำนวนมากจำนวนสามแห่งคือศูนย์ฝึกทหารใหม่หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งค่ายพระมหาเจษฎาราชเจ้าหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินและสนามฝึกกองทัพเรือจังหวัดจันทบุรี